เจาะรุ่นรถของบริษัทเช่ารถกรุงเทพอย่าง Exclusive Car Rental ของเรากันนะครับว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง โดยเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะนำเสนอรถเช่าทั้งหมดที่เรามีนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับอย่างกระชับและเข้าใจง่ายไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนพบกันกับช่อง Exclusive Car Rental นะครับวันนี้นะครับใครที่กำลังวางแผนเดินทางในกรุงเทพต่างจังหวัดหรือกำลังต้องการเช่ารถที่มีคุณภาพดีเนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าเราจะแนะนำรถของเราออกเป็นกลุ่มนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ เลือกนะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ย รุ่นไหนแบบไหนเหมาะกับท่านที่สุดนะครับเริ่มกันที่สายประหยัดนะครับกับกลุ่มรถที่ใช้งานในเมืองได้สะดวกนะครับอย่างรถเก๋ง5ที่นั่งนะครับรุ่นแรกเลยนะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับรถ Eco Car ยอดนิยมในไทยนะครับเห็นวิ่งกันตามท้องถนนเยอะมากๆนะครับช่วงนี้รถคันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการเช่ารถราคาถูกนะครับเป็นรถ รุ่นเริ่มต้นนะครับเช่าขับกับเพื่อนเช่าให้ลูกหลานขับเนี่ยอันเนี้ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับรุ่นต่อมาเป็น Toyota Altis นะครับขึ้นมาเป็นรถเก๋งไซส์กลางอีกระดับหนึ่งนะครับก็ เพิ่มความนุ่มนวลครับความสบายของเบาะนั่งก็จะดีกว่า Ativ นะครับแล้วก็เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานก็ถือว่าครบครันครับรุ่นต่อมาเป็นพี่ใหญ่ของ Toyota นะครับ Toyota Camry นะครับรถซีดานนะครับแนวพรีเมียมนะครับเพิ่มขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่ให้มากับตัวรถเนี่ยครบครันเลยสุดท้ายนะครับเป็นรถซีดานหรู5ที่นั่งนะครับ Benz C-Class นะครับรุ่นนี้เหมาะกับสายธุรกิจสายติดต่องานหรือต้องการใช้รถที่มีสมรรถนะคุณภาพสูงอย่างแบรนด์ Mercedes-Benz นะครับก็แนะนำรุ่นนี้เลยครับคุณขับไปกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่ต้องแวะเติมน้ำมันเลยเพราะรุ่นเนี่ยเครื่องไฮบริดแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆครับต่อกันที่กลุ่มรถไฟฟ้า 100% นะครับที่ตอนนี้ในไทยเป็นกระแสแรงอย่างมากนะคนนิยมกันมากเลยเริ่มต้นนะครับของเรามี BYD Dolphin นะครับน้องเล็กสุดของบริษัทเลยนะครับก็ด้วยรูปทรงที่น่ารักนะครับแล้วก็การใช้งานภายในที่ครบครันเนี่ยก็ถือว่าคันเนี่ยเป็นรถเริ่มต้นของรุ่นไฟฟ้าที่แนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆที่มีงบน้อยนะครับก็สามารถมาเช่าได้ราคาเช่าก็ไม่แรงมากครับต่อมานะครับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเป็น BYD Atto 3 นะครับก็เป็นรถ SUV นะครับขนาดเล็กนะครับตอบโจทย์การใช้งาน ครบครันแน่นอนนะครับมีฟังก์ชันหลากหลายมาให้เลือกใช้นะครับตัว BYD Atto 3 ต่อมาสุดท้ายนะครับของกลุ่มรถไฟฟ้าก็จะเป็น MG Maxus 9 นะครับรถตู้ไฟฟ้า 7 ที่นั่งคันนี้นะครับก็จัดเต็มเป็นรถตู้ถือว่าเป็นรถตู้ระดับพรีเมียมเลยนะครับน้องๆเอาผ่านหรืออาจจะดีกว่าด้วยกับฟังก์ชันหลายๆ อย่างที่ให้มาเช่นเบาะนวดนะครับเบาะอุ่นร้อนเย็นก็มีมาให้นะครับกับแถมราคาค่าเช่ายังถูกกว่าเอาผาดด้วยนะครับในบริษัทเราส่วนใครมีทริปกับครอบครัวหรือเพื่อนๆที่จะเดินทางไกลๆขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับต้องกลุ่มนี้เลยรถ7ที่นั่งนะครับก็รุ่นแรกของเราจะเป็น Toyota Veloz นะครับ MPV 7 ที่นั่งนะครับใช้งานได้ครบครันนะครับ เป็นรถแนวอเนกประสงค์เบาะสามารถพับได้หลากหลายรูปแบบเลยเดินทางไกลๆเนี่ยนั่งสบายแน่นอนครับไปกันได้หลายท่านเลย แล้วก็ต่อมาถ้าอัพระดับ up level มาหน่อยนะครับสำหรับสายลุยนะครับสายที่จะบุกป่าฝ่าดงนะครับก็แนะนำเป็น Toyota Fortuner นะครับรถ SUV ของแบรนด์ Toyota ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ทั้งสมรรถนะแล้วก็ความประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยครับสำหรับ Fortuner สำหรับสายที่ต้องการบรรทุกของเยอะๆหรือสายลุยนะครับก็แนะนำเป็นกลุ่มรถกระบะนะครับของเรามีรุ่นเดียวนะครับณตอนนี้เป็น Toyota Revo Z Edition นะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายแน่นอนครับเป็นกระบะตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับสำหรับสายบรรทุกของก็สามารถบรรทุกของได้มากมายนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในการขับในเมืองก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่สูงมากนะครับ ผู้ใหญ่หรือเด็กก็ขึ้นได้สะดวกสบาย แล้วก็การใช้งานในเมืองก็ถือว่าประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมครับสำหรับกลุ่มรถตู้เราก็มีนะครับเป็นรถตู้แบบขับเองนะครับ Toyota Commuter นะครับรุ่นแรกเลยเนี่ยนะครับก็ความเป็นแบรนด์ Toyota นะครับแล้วก็ห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่นะครับนั่ง 12 คนเนี่ยสัมภาระกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ก็ยังสามารถเก็บได้นะครับและรถตู้ Commuter ของเราเนี่ยก็ปรับเบาะลดลงให้เหลือเป็น 12 ที่นั่งแล้วนะครับก็ถือว่าเวลาเดินทางเนี่ยสะดวกมีพื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวางแน่นอนครับและตัวรถ Commuter ก็ประหยัดน้ำมันมากๆครับรุ่นต่อมาเป็น Hyundai H1 นะครับ รถตู้คันนี้นะครับก็มีขนาดกระทัดรัดลงมาหน่อยสำหรับเหมาะสำหรับใช้งานในเมืองอาจจะเข้าห้างได้นะครับไม่สูงมากแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ปรับได้หลากหลายรูปแบบเลยเหมาะสำหรับคนที่ชอบความพรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะครับสุดท้ายก็คือรถตู้ Alphard นะครับรถตู้ระดับพรีเมียม 7 ที่นั่งเป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับในไทยก็ของเราเนี่ยเป็นโฉมล่าสุดเลยนะครับมีฟังก์ชันการใช้งานมาให้ครบครันครับมีจอกลางให้แล้วก็ระบบความปลอดภัยมาเต็มที่ครับและนี่ก็คือรถยนต์ให้เช่าของ Exclusive Car Rental นะครับที่สรุปคร่าวๆมาให้ทุกท่าน ได้ชมกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับใครสนใจเช่ารถรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นบริการเช่าขับเองเช่าพร้อมคนขับก็ติดต่อช่องทางที่ขึ้นให้ตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ